สวัสดีครับ วันนี้ครับ มีของเข้ามาครับ สองล็อตเลยนะครับ เป็นการ์ด Topps Project 22 ครับ ก็สำหรับการ์ด Topps Project 22 คืออะไรครับ การ์ด Topps Project 22 คือ การ์ดที่ Topps เนี่ยเชิญศิลปินทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่านครับ มาออกแบบการ์ดนักฟุตบอลครับ โดยท่านหนึ่งเนี่ยได้รับการ assign งานให้ออกแบบคนละ สิบ นักเตะครับ นั่นหมายความว่า Project 22 จะมีการ์ดทั้งสิ้นรวม สองร้อยยี่สิบ ใบด้วยกันครับ โดยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยทาง Topps จะวางขาย สัปดาห์ละ ห้า ใบครับ พอครบสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ก็จะปิดการขายครับ แล้วก็เอา ห้า ใบใหม่มาเปิดขายสำหรับ ห้า ใบเดิมขายได้เท่าไหร่ คนสั่งจองเท่าไหร่ก็ผลิตตามจำนวนเท่านั้นครับ ก็ของผมเนี่ย สั่งมา ของเข้ามา สองล็อตครับ เป็นสัปดาห์เป็น week ที่ ห้า ครับ กับ week ที่ แปด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ week ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็สำหรับ week ห้าเนี่ยผมสั่งมา สาม ใบครับ แต่ว่าได้รับ ส่งมาทั้งหมด สี่ ใบ นั่นหมายความว่าผมจะได้ใบโบนัสครับ ซึ่งก็คือเป็นได้ใบ run ครับ ใบ parallel ก็มาลุ้นครับว่าผมจะได้ ใบ run ใบ parallel อะไรกันครับ มาเรามาดูการ์ด Topps ยี่สิบสอง ที่ผม สั่งซื้อมาเลยดีกว่าครับ นี่ครับใบแรก โอ้โห การ์ดรุ่นนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นการ์ด ระดับพรีเมียมเลยนะครับ มีความสวยสดเป็นพิเศษครับ เพราะออกแบบโดยศิลปินครับ การ์ดมีความหนาด้วย อย่างใบนี้ครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ออกแบบโดยไทสันเบคครับ ศิลปินชื่อดังเลย นี่ครับ Project ยี่สิบสอง ครับ จัดส่งเนี่ยพร้อมกับกรอบแม่เหล็กอย่างดีครับ เรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะให้สะสมครับ แต่การ์ดรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวโชว์เลยครับ เหมาะสำหรับโชว์เลยด้วยซ้ำไป ดูครับสวยงามแค่ไหนครับ นี่ครับ วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสจูเนียร์นี้ ผลิตทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ใบครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาไปต่อไปครับ สำหรับ week ห้าผมสั่งมา สาม ใบครับ ใบแรกเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ ใบที่สองครับเป็น โอ้โห นี่ครับ เปรดี้ครับ เปรดี้ เปรดี้ครับ มิดฟิลด์บาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนครับ นี่ครับ ออกแบบโดยทิมบ้าสมิธ สวยงามครับ ก็งานศิลปะนะครับ แล้วแต่ชอบครับ บางคนอาจจะชอบศิลปินงานของศิลปินคนนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบ ก็แล้วแต่มุมมองกันไปครับ ใบที่สามครับ เป็นเปรดี้ครับ ผมสั่งเปรดี้มาสองใบครับ ชื่นชอบเป็นพิเศษครับเปรดี้ และมาถึงใบสำคัญครับ ใบโบนัสครับ ปกติ Topps เนี่ยถ้าเราสั่ง ถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้เป็นใบโบนัสนะครับ เดี๋ยวค่อยๆลุ้นครับ อย่างถ้าเราสั่งใบเดียวเนี่ยถึงแม้จะสั่งใบเดียวแต่ถ้าเราโชคดีได้ใบ run ได้ใบ parallel ทาง Topps จะส่งมาสองใบครับ เป็นใบ base ทั่วไปหนึ่งใบและใบโบนัสอีกหนึ่งใบ นี่ครับเป็นใบโบนัสครับ ผมได้ใครครับ มาชมกัน โอ้โห ผมได้เลียมดีแลบครับ มันน่าแปลกใจตรงที่ว่า เลียมดีแลบผมไม่ได้ส่งไม่ได้สั่งเลยนะครับ แต่ได้ใบ parallel เลียมดีแลบมาครับดูครับ สิบทับยี่สิบสอง ครับ เป็น blue on blue ครับ เลียมดีแลบครับ เป็นกองหน้าครับ หน้าเป้าครับ ชาวอังกฤษของแมนซิตี้ครับ ปัจจุบันส่งให้สโต๊กยืมตัวไปครับ นี่ครับโชคดีครับ ได้ใบ run number ครับ สิบทับยี่สิบสอง ครับ แต่กลายเป็นเลียมดีแลบครับ ไม่ใช่เปรดี้หรือวินิซิอุสจูเนียร์อย่างไรก็ตามครับ ได้ใบ run มาก็ถือว่าโชคดีมากแล้วครับ มาถึงอีกล็อตหนึ่งครับ ผมเป็น week ที่แปดครับ ผมสั่งเข้ามาห้าใบ ผมได้มาหกใบอีกแล้วครับ นั่นหมายความว่าผมจะได้ ใบโบนัสอีกเช่นกันครับ มาดูกันเลยครับ ว่าผมสั่งใบไหนมาบ้างครับ คนแรกครับ เป็นเจอราร์ดครับ ตำนานครับของลิเวอร์พูลครับ สวยงามเลยครับเนี่ย นี่ ออกแบบโดยจอห์นไกโดครับ ใบถัดมาครับ นี่คือการ์ดระดับพรีเมียมเลยนะครับ ใบถัดมาครับ โอ้โห เป็นฮาแลนด์ครับ ลายเส้นนี่แบบว่า สุดเลยครับเนี่ยฮาแลนด์ วินเซนต์อาซิโอครับ คนนี้ก็งานดีนะครับเนี่ย ต่อครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย โอ้นี่ครับ เป็นอีก เป็นกาเวนเบิร์สครับ มิดฟิลด์ครับ ทีมชาติฮอลแลนด์ครับ ของบาเยิร์นมิวนิกครับ ไรอันกาเวนเบิร์กครับ ลาฟาโลโลล่าครับ เป็นผู้ออกแบบ ใบนี้ print run อยู่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ใบครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย print run แต่ละใบเนี่ย น้อยๆสุดนี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ครับ มากสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ครับ แต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ อ๋อ นี่ใบนี้ ฮาแลนด์ครับ สั่งมาสองใบสำหรับฮาแลนด์ วันนี้เป็นเจอราร์ดครับ สั่งมาสองใบเช่นกัน และมาถึงใบโบนัสครับ ใบ run ครับ มาลุ้นกันผมจะได้ใครครับ ฮาแลนด์หรือเปล่า อาจจะหนึ่งทับหนึ่งก็ได้ ใบ run นี้มีทับยี่สิบสองทับสิบกับหนึ่งทับหนึ่งนะครับ มีแค่สามระดับเท่านั้น <coughs> เป็นใครครับ มาลุ้นกัน เป็น เป็น อืม กาเวนเบิร์ชครับ โอ้ แต่ทับสิบนะครับเนี่ย เจ็ดทับสิบครับ เจ็ดทับสิบ ทับสิบนี่เป็นสีอะไรครับ เป็น เป็น red หรือเปล่าครับ เราต้องดูกาเวนเบิร์ก กาเวนเบิร์กปกติครับ กาเวนเบิร์กปกติเป็นขาวครับ อันนี้จะเป็นออกเป็นสีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เจ็ดทับสิบครับ โอ้ ได้ทับสิบด้วย สวยงามครับ มาตั้งโชว์โชว์เรียงเรียงกันไว้ สำหรับการ์ดรุ่นนี้ครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมอยากแนะนำครับว่าให้สั่งซื้อเองโดยตรงดีที่สุดครับ และพยายามหลีกเลี่ยงการหลีกเลี่ยงการสั่งซื้อจากพ่อค้าโดยเฉพาะพ่อค้าสายการ์ดฟุตบอลครับ เพราะอะไรครับ อย่างแรกเลยก็คือการ์ดรุ่นนี้เนี่ยต่อให้เราซื้อใบเดียวครับ หรือรวมตัวกันซื้อครับ สั่งพ่อค้าซื้อหลายๆใบ ราคาจะเท่ากันครับ อยู่ที่ สิบสอง ปอนด์ จะซื้อเยอะซื้อน้อยราคาเท่ากันหมด ประเด็นที่สองครับก็คือไอ้ใบ run number ใบโบนัสที่ได้มาเนี่ย โอกาสที่จะเสร็จพ่อค้าพ่อค้าเอาไปเองเนี่ยมีสูงครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าการ์ดรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ปิดผนึกมาอย่างดีครับ พ่อค้ามีสิทธิ์เปิดดูก่อนได้ว่าได้ใบ run หรือเปล่า ถ้าได้ใบ run อาจจะชักเก็บไว้ก่อนเลย ก่อนที่จะมาไลฟ์สดเปิดครับ ไม่ได้ใบ run หรืออาจจะมีพ่อค้าบางคนครับ ที่ต้องการโชว์ช่องครับว่าตัวเองมือทองเปิดได้ใบ run ครับ พอได้ใบ run ก็มา random สุ่มหาผู้โชคดีครับ แต่พอส่งการ์ดให้กับผู้โชคดีเนี่ย ส่งเฉพาะใบ run number ให้ ส่วนใบ base เก็บไว้เองครับ เสร็จพ่อค้าเช่นกันครับ และประเด็นที่สามครับ การ์ดรุ่นนี้ครับ มีการ์ดลายเซ็นศิลปินด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าใบหนึ่งเนี่ยจะมีใบลายเซ็นศิลปิน ใบโชคดีได้ลายเซ็นประมาณ สิบ ใบครับ ซึ่งจะส่งตามมาทีหลังครับ ซึ่งการ์ดลายเซ็นส่งตามมาทีหลังเนี่ย เรียนตรงๆครับว่าโอกาสเสร็จพ่อค้ามีสูงมากเลยครับ เพราะว่าจับมือใครดมไม่ได้นี่ครับว่าได้หรือไม่ได้อย่างไร ผมจึงแนะนำครับรุ่นนี้ครับ การ์ดรุ่นนี้สั่งซื้อเองครับ หรือถ้ากลัวภาษีเนี่ย กดสั่งแล้วหาชิปปิ้งที่รับส่งของจากอังกฤษมาไทยครับ หรือสั่งจากแม่ค้าที่ไม่ใช่สายการ์ดกีฬา ดูจะ safe กว่า โอกาสได้การ์ดใบ run ใบพิเศษ ง่ายกว่าครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กด Channel ครับ รบกวนกดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ